สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่เจาะข่าวร้อนนะคะวันนี้เราเจอกันค่ะ 9 กุมภาพันธ์กับดิฉันชนุตราเพชรมูลและกูดอนแสงอรุณค่ะ
ครับเจอกันวันนี้นะครับมี 2-3 เรื่องที่อยากจะมาอัปเดตและก็นำมารายงานท่านผู้ชมกันนะครับโดยเฉพาะเรื่องแรกนี่เป็นเรื่องที่ถามว่าองค์ประกอบกระบวนการความผิดไหมนี่ต้องส่งไปให้มีการพิจารณาแล้วก็ตีความแต่ว่าโดยนักกฎหมายเบื้องต้นอาจจะมองแล้วไม่เข้าข่ายความผิดตามมาตรา 112 แต่สำคัญที่สุดสิ่งที่คิดสิ่งที่ทำของคนกลุ่มนี้จิตใจของคุณนี่แบบ นะฮะรู้ว่ากรอบของกฎหมายหรือข้อกฎหมายมันอาจจะไม่เข้าองค์ประกอบความผิดแต่เลือกที่จะเอาตรงนี้มาใช้ในการบิดเบือนแล้วก็เอามา ทำให้ในส่วนของตราพระเกี้ยวนะครับรู้สึกว่าด้อยค่า ทำร้ายหัวจิตหัวใจของทั้งนิสิตปัจจุบันและก็อดีตนะฮะนิสิตของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยอันนี้หลายคนบอกว่าต้องขยับแล้วก็ต้องเกาะติดเรื่องนี้หน่อยอ้าวรายละเอียดเป็นไงนะคุณชนุตราครับ
เรากำลังพูดถึงภาพนี้ค่ะพระเกี้ยวนะคะที่คณะศิลปกรรมนักศึกษาท่านหนึ่งนะคะเขาอ้างว่าที่ทำแบบนี้มันให้มองเป็นเรื่องของศิลปะแต่ว่าเรื่องของศิลปะที่ต้องบอกกันเนี่ยนะคะการที่นำพระเกี้ยวมาวางไว้ในที่ที่ไม่เหมาะสมด้วย
ครับ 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 อืม
แล้วก็ยังมีอาหารหมาโรยอยู่ข้างๆเนี่ยนะคะต้องดูค่ะว่าพระเกี้ยวจริงๆแล้วได้มาพระราชทานมาจากรัชกาลที่
อืม ครับ
5 ค่ะ ได้พระราชทานมาแบบนี้แล้วการกระทำแบบนี้
คือเจต นาของคุณเนี่ยคิดอะไรทำอะไรถึงออกมาเป็นแบบนี้มันใช่หรือไม่นี่คือสิ่งที่คนไทยทั่วไปหรือแม้แต่นิสิตเก่าเนี่ยรับไม่ได้อ้าวดูในรายละเอียดว่าที่ไปที่มาของพระเกี้ยวมีความสำคัญนะสำคัญต่อพี่น้องชาวจุฬาและก็คนไทยทั้งประเทศอย่างไร
ค่ะ จริงๆแล้วก็พูดคุยกันนะคะว่าเนี่ยเป็นการจงใจเป็นการหยามหมิ่นสัญลักษณ์แห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะคือการวางพระเกี้ยวไว้รูปแบบแบบนี้ค่ะความคืบหน้าก็คือเมื่อวานที่ผ่านมานะคะกลุ่มรักสถาบันกลุ่มราชภักดีค่ะ ไปทวงถามนะคะความคืบหน้าเรื่องนี้ไม่ว่าจะเป็นที่ผู้บริหารจุฬาลงกรณ์รวมไปถึงก็ไปที่สน.ปทุมวันด้วยนะคะ กลุ่มราชภักดีนะคะที่เดินทางไปเนี่ยเขาบอกว่ามีวัตถุประสงค์คือจะไปสอบถามทางผู้บริหารจุฬาค่ะ ว่าเรื่องนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะมีแนวทางในการลงโทษต่อนิสิตที่นำชื่อเสียงของจุฬาลงกรณ์ไปกระทำความผิดยังไงพอไปสอบถามเสร็จแล้วก็เดินทางไปต่อที่สน.ปทุมวันนะคะไปยื่นหนังสือให้กับผู้กำกับสน.ปทุมวันนำเรื่องนี้ไว้พิจารณาคดีด้วยนะคะส่วนแนวทางที่ชัดเจนนะคะที่ทางกลุ่มราชภักดีเนี่ยบอกเอาไว้ก็คือว่าผู้บริหารจุฬา ควรที่จะให้ความรู้นิสิตความภาคภูมิใจของสถาบันความเข้าใจในการปกครองระบอบนะคะประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขค่ะโดยคุณอัครวุฒิไกรศรีสมบัติกลุ่มอาชีวะราชภักดีนี่นะคะได้พูดถึงแล้วก็ตั้งคำถามไปถึงศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันว่าพฤติกรรมแบบนี้ รับได้หรือไม่ค่ะ
คือตอนนี้เรารวบรวมการทำผิดไว้แล้วนะพี่เนาะผมรวบรวมการทำผิดไว้เรียบร้อยแล้วคือตอนนี้ ก็จะพยายามทำให้ สังคมแล้วก็นำข้อมูลทั้งหมดเนี่ยให้เชื่อมโยงเกี่ยวกับ มาตรา 112 ให้เชื่อมโยงลงมาให้ได้ โดยมาตรา 112 ที่เราทำอยู่ตอนนี้กับร่วมกับ ทีมราชภักดีทั้งหมด นะครับคือเราจะทำให้มันเป็นการแก้กฎหมายม.12 ให้ควบรวมทั้งหมดในชั้น เจ้าฟ้าลงไปเลย นะครับก็เราจะทำเรื่องการแก้ตรงนี้ดังนั้นวันนี้เหตุมันเกิดแล้วมันเป็นสัญลักษณ์ของสถาบันนะครับพี่ลองมองไปตามจุฬาตรงรถนะฮะมันจะเป็นตาสัญลักษณ์คือพระเกี้ยวนะครับเรารู้อยู่แล้วว่าพระเกี้ยวคืออะไรสถานที่ที่จุฬาเนี่ยเขาเป็นยังไงคือของใครใครเป็นคนมอบให้นะครับเพื่อผลิตบัณฑิตที่มีความรู้ความสามารถแต่วันนี้มันมีบัณฑิตอยู่ท่านหนึ่ง ที่ทำตามรูปนะตามรูปเรารู้กันอยู่แล้วเราเคยเห็นกันอยู่แล้วนะครับตามรูปนี้ ก็คือเอาตาพระเกี้ยวที่เป็นตาสัญลักษณ์ของมหาลัยเนี่ย มาวางไว้บนสะพานลอย สะพานลอยเรารู้อยู่แล้วตามนิยามของคนทั่วไปเขาจะมองว่าขอทานอยู่บนสะพานลอยจริงไหม ดังนั้นคุณเอามาทำบนสะพานลอยคุณดูหมิ่นสถาบัน
คุณอัครวุฒิก็บอกนะคะว่าอยากจะสอบถามเหมือนกันกับความคิดทัศนคติของสถาบันอุดมศึกษาแห่งแรกของไทยที่ตั้งขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 5 นะคะว่ายังคงมีความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณหรือไม่อย่างไร อยากจะถามไปยังผู้บริหารของสถาบันการศึกษาแห่งนี้ด้วยค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้เองอาจารย์อัสดางยมนาคนะคะก็เคยโพสต์เอาไว้เหมือนกันว่าการกระทำแบบนี้นักศึกษาหรือศิลปินบางคนเนี่ยคิดว่านี่คือศิลปะนี่คือการแสดงความศรีวิไลแต่คนส่วนใหญ่รู้ว่ามันคือการแสดงตนว่ามันไร้อารยธรรมสิ้นดีเลยศิลปะเหมือนการเอาภาพพ่อแม่ตัวเองวางไว้บนบันไดแล้วก็ไปเหยียบย่ำไม่เชื่อก็ลองเอาภาพพ่อแม่ตัวเองมาสร้างงานศิลปะแบบนี้ดูสิลองดูนะคะแล้วก็ฝากถามไปยังบรรดาคณาจารย์ผู้บริหารของจุฬาด้วยว่าแยกไม่ออกหรือว่าอะไรมันคือความศรีวิไลอะไรมันคือขยะและอะไรคือการส่งเสริมความเจริญรุ่งเรืองนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วค่ะหลายๆคนเลยตั้งคำถามไปยังคณาจารย์บุคลากรของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะว่า ต้องจำเป็นต้องรู้นะว่าพระเกี้ยวเนี่ยมีความสำคัญอย่างไรและจำเป็นต้องรู้ด้วยว่าเพราะเหตุใดมหาวิทยาลัยแห่งนี้จึงได้ใช้ตาพระเกี้ยวนะคะมาเป็นตราประจำมหาวิทยาลัยค่ะเราย้อนทวนความสักนิดนึงค่ะสำหรับตาพระเกี้ยวสำคัญต่อจุฬาอย่างไงนะคะเรื่องนี้ประชาคมชาวจุฬาเนี่ยรู้กันแล้วก็ประจักษ์ตระหนักดีค่ะว่าพระเกี้ยวนี้เป็นศิราภรณ์ที่ประดับพระเกศาด้วยนะคะและท่านเนี่ยมอบพระเกี้ยวอันนี้ให้เป็นตาสัญลักษณ์นะคะประจำจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ
นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณนะครับที่ชาวจุฬาประชาคมจุฬานะครับระลึกถึงรับรู้เรื่องนี้มาโดยตลอดแต่มันยังมีคนบางกลุ่มคนตัวเล็กตัวน้อยคนบางกลุ่มเนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะ
เลือกที่จะไปด้อยค่าไปบิดเบือนไม่ไปเคารพไม่ไปรำลึกถึงในส่วนของอดีตที่ผ่านมา น่าจะตระหนักต้องไปดูประวัติศาสตร์นะครับตัวสถาบันตัวมหาวิทยาลัยเองเนี่ยนะฮะเป็นที่ตั้งเป็นที่พระราชทานมาจากในหลวงรัชกาลรัชกาลที่ 5เรื่องก็เลยร้อนหลายคนจับตามองว่าเอ๊ะทางสถาบันทางจุฬาหรือทางคณะที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะครับจะมีท่าทีอย่างไรต่อเหตุการณ์ของนิสิตคนนี้ที่กระทำการแบบนี้ ย้อนกลับไปเมื่อ 30 มกราคมที่ผ่านมานะครับรองคณบดีฝ่ายกิจการนิสิตคณะศิลปกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้แจ้งความคืบหน้านะครับบอกว่าเอกสารฉบับนี้นะฮะสาระทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยขอแสดงความเสียใจอย่างยิ่งต่อประชาคมจุฬาและสังคมไทยที่ได้รับผลกระทบต่อการกระทำดังกล่าว ทั้งนี้คณะศิลปกรรมได้จัดประชุมคณาจารย์ที่เกี่ยวข้องโดยมีรองอธิการบดีนะครับได้มาร่วมพิจารณาตรวจสอบหาข้อเท็จจริงและเชิญนิสิตคนดังกล่าวได้มาสอบถามและอธิบายถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น บัดนี้คณะศิลปกรรมได้รวบรวมข้อเท็จจริงส่งให้กับมหาวิทยาลัยเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพื่อดำเนินการตามแนวทางของมหาวิทยาลัยจักได้รายงานต่อไป
ค่ะ
สาระสำคัญคือรวบรวมจากการสอบถามพูดคุยกับนิสิตคนดังกล่าวมีเหตุมีปัจจัยมีเหตุผลอะไรรวบรวมได้เสร็จ
อืม
ส่งให้กับทางผู้บริหาร โจทย์ใหญ่ประเด็นร้อนเผือกร้อนนี่โยนกลับมาที่ท่านอธิการบดีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยรับรู้รับทราบข้อมูลแล้วอย่าเก็บงำ ต้องเอามาบอกกับสังคมมีความผิดไหมผิดอย่างไรดำเนินการอย่างไรถ้าเป็นแค่ความผิดนิดหน่อยแล้วมาโทษตักเตือนหรือทันบนหรืออะไรอย่างไรคำถามนี้มันจะมาอยู่ที่อธิการบดีว่าท่านไม่ได้รู้สึกอะไรเลยหรือ
ใช่
ท่านในฐานะที่เป็นผู้บริหารสถาบันนี้ไม่ได้มีความรู้สึกว่าความเจ็บปวดของนิสิตเก่านิสิตปัจจุบันเนี่ยถูกทำร้ายขนาดนั้นเลยหรือเขาจะต้องมาชุมนุมมากดดันท่านอีกครั้งท่าทีสิ่งที่คนอยากได้เห็นว่าทางสถาบันจะทำอะไรต่อนิสิตคนนี้ไหมหมิ่นประมาทหรือเปล่าเข้าองค์ประกอบความผิดไหม นะครับนี่ต่างหากคือโจทย์และรูปธรรมที่อยากให้ได้เห็น นี่คือกลุ่มมวลชนอาจจะเป็นทั้งนิสิตเก่าหรืออาจจะไม่ได้นิสิตเก่านะฮะแต่เขาทนต่อพฤติกรรมแบบนี้ไม่ได้
ถูกต้องค่ะ
ก็เลยแสดงออกมาในเรื่องนี้รอดูท่าทีจากผู้บริหารของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยอยู่นะ